สัจจะปริทรรศน์ ตอนที่ 2 การรื้อโลกแห่งสมมุติ ปรมัตถธรรมทั้งสี่ในพระอภิธรรม เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่องการรื้อโลกแห่งสมมุติ ปรมัตถธรรมทั้งสี่ในพระอภิธรรม มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อก้าวเดินตามรอยพระเถระในสายเถรวาท เข้าไปสู่ประตูแห่งความจริงสูงสุดบานนั้น เมื่อเราได้ตระหนักแล้วว่า โลกที่เราอาศัยอยู่นี้ คือโลกแห่งสมมุติสัจจะ ที่เต็มไปด้วยชื่อเรียกและบัญญัติต่างๆ นานา คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเบื้องหลังชื่อเรียกเหล่านั้น เบื้องหลังคำว่าคน สัตว์ โต๊ะ หรือเก้าอี้ มีสภาวะความจริงอันใดซ่อนอยู่ ปราชญ์ในสายพระอภิธรรม ผู้เปรียบประดุจนักวิทยาศาสตร์ทางจิต ได้เสนอวิธีการอันแยบคาย นั่นคือวิธีการรื้อ คือการใช้ปัญญา วิเคราะห์และแยกแยะ สิ่งที่ถูกประกอบขึ้น ให้กลับคืนไปสู่ส่วนประกอบดั้งเดิมของมัน ดุจดังช่างผู้ชำนาญ ที่ทำการรื้อรถม้าออกเป็นชิ้นๆ จนเห็นว่าแท้จริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่เป็นรถม้าอยู่เลย มีแต่เพียงล้อ เพลา ตัวถัง และส่วนประกอบอื่นๆ ที่มาประชุมพร้อมกันชั่วคราวเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น คำว่าคนหรือสัตว์ ก็เป็นเพียงชื่อเรียกของส่วนประกอบที่มาประชุมพร้อมกันเช่นกัน แล้วส่วนประกอบที่ว่านั้น เมื่อรื้อลงไปจนถึงที่สุด จนไม่สามารถรื้อต่อไปได้อีก ท่านได้ค้นพบอะไร ท่านได้ค้นพบหน่วยพื้นฐานของความจริง อันเป็นสภาวะที่มีอยู่จริงโดยตัวของมันเอง ไม่ขึ้นอยู่กับชื่อเรียกหรือความคิดปรุงแต่ง หน่วยพื้นฐานที่เที่ยงแท้แน่นอนเหล่านี้ ท่านได้ขนานนามว่า ปรมัตถธรรม ซึ่งท่านได้จำแนกออกมาเป็นสี่ประการด้วยกัน ประการแรกคือ จิต จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เป็นเพียงผู้รู้ เป็นประธานในการรับรู้สิ่งต่างๆ แต่ตัวมันเองไม่มีสีสัน ไม่มีความรู้สึก เปรียบดุจแผ่นผ้าใบที่ว่างเปล่า ที่รอคอยการแต่งแต้มสีสัน ประการที่สองคือ เจตสิก เจตสิกคือ ธรรมชาติที่ประกอบกับจิต เป็นตัวแต่งแต้มสีสันและความรู้สึกให้แก่จิต เจตสิกนี้เอง คือความรู้สึกสุขทุกข์ ความรัก ความเกลียด ความโลภ ความโกรธ ตลอดจนสติและปัญญา เจตสิกเปรียบดุจสีสัน และลวดลายที่ถูกวาดลงบนแผ่นผ้าใบคือจิต จิตกับเจตสิกนั้น เกิดพร้อมกัน ดับพร้อมกัน และรู้อารมณ์เดียวกันเสมอ แยกจากกันมิได้ ประการที่สามคือ รูป รูปคือธรรมชาติที่เสื่อมสลายไปได้ เป็นส่วนที่เป็นสสารวัตถุทั้งหมด ตั้งแต่ร่างกายของเราไปจนถึงโลกภายนอก เมื่อรื้อลงไปถึงที่สุดแล้ว รูปทั้งหลายก็ประกอบขึ้นจากหน่วยพื้นฐานที่เรียกว่า มหาภูตรูปสี่ คือธาตุดิน น้ำ ไฟและลม รูปจึงเปรียบดุจโครงไม้และขาตั้งที่ขึงแผ่นผ้าใบเอาไว้ และประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ นิพพาน นิพพานคือธรรมชาติที่ดับสิ้นซึ่งกิเลสและกองทุกข์ เป็นสภาวะที่อยู่เหนือการปรุงแต่งทั้งปวง เป็นความสงบสุขอันเป็นอมตะ จิต เจตสิก และรูปนั้น เป็นสภาวะที่ถูกปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขตธรรม แต่นิพพานเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่เป็นสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง ที่เรียกว่าอสังขตธรรม เป็นปรมัตถธรรมที่แท้จริงและสูงสุด นี่คือแผนที่แห่งความจริง ในทัศนะของพระอภิธรรมเถรวาท ปรมัตถสัจจะคือความจริงที่ว่า โลกนี้ไม่มีคนหรือสัตว์ มีแต่เพียงการเกิดขึ้นและดับไปของจิต เจตสิกและรูปเท่านั้น การปฏิบัติ คือการใช้ปัญญาเห็นแจ้งในความจริงข้อนี้ เพื่อคลายความยึดมั่นในตัวตน และมุ่งหน้าไปสู่สภาวะแห่งพระนิพพาน แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วแนวคิดเรื่องปรมัตถธรรมทั้งสี่นี้ มีที่มาที่ไปอย่างไร ในเมื่อพระพุทธองค์เอง โดยมากจะทรงแสดงธรรม โดยใช้คำสอนเรื่องขันธ์ห้า เหตุใดปรมัตถธรรมอันซับซ้อนนี้จึงได้ปรากฏขึ้น ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร